ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับ เทปนี้เป็นเทปโค้งสุดท้ายออกเร็วหน่อยนะครับออกเร็วเพื่อที่จะได้ไม่เจอหวยอั้นเลขล็อกนะครับเดี๋ยวเจ้ามือก็จะอั้นอีกแล้วนะครับจะซื้อไม่ทันนะก็จะได้รีบออกเทปก่อนนะครับออกเทปก่อน ก็จะมีเรื่องที่หนึ่งที่จะแจ้งให้ทราบนะครับก็คือไลน์ของผมเนี่ยมันเต็ม พอไลน์มันเต็มเนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ add ไลน์ได้นะครับพอ add ไลน์ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ add ไม่เข้านะเพราะมันเต็มนะก็ถ้าสมมุติว่าคนที่ add มาแล้วเนี่ยนะครับคนที่ add มาแล้วก็ ยังค้างอยู่ยังยังไม่ได้เข้าไปนะครับนะยังไม่ได้เข้าไป คนที่ค้างอยู่ยังไม่ได้เข้าไปนะครับก็ให้ add เบอร์ใหม่นะ add ไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปด เป็นเบอร์ของแอดมิน น้องเขาชื่อวันใหม่นะครับน้องวันใหม่เนี่ยนะครับเป็นแอดมินดูแลห้องอ่าเขาเรียกหวยรายวันอยู่นะครับห้องหวยรายวันนะครับก็จะ ให้ตัวเลขไว้ทุกเช้านะครับคือผมอ่ะจะเป็นคนให้ตัวเลขทุกเช้านะอยู่ในห้องหวยรายวันนะแล้วไอ้ห้องหวยรายวันเนี่ยนะครับมันจะมีหวยเนี่ยนะครับเป็นตารางออกมาเลยว่า หวยชื่อนี้อย่างเช่น หวยฮานอยหวย เอส ดี ลาวทีวีลาวกาชาดหรืออะไรก็ตามมันจะมีชื่อหวย แล้วมันจะมีบอกว่าออกกี่โมงนะอันนั้นแหละครับก็คือเราจะเล่นอันไหนก็ระบุอันนั้นให้กับแอดมินนะว่าเราจะเล่นอันนี้นะครับแล้วเราก็เอาหวยที่ผมให้นั่นแหละครับคำว่ารูดนะครับผมจะให้ไว้ประมาณ สองสาม ตัว มันจะเป็นเลขเด่นนะเป็นดาวเด่นของวันนั้น ซึ่งมันจะสามารถเอามาใช้ได้ตลอดทั้งวัน นะแล้วช่วงนี้นะครับจะบอกเคล็ดลับให้จะได้ได้ตังค์ใช้ก็คือ ห้ากำลังใกล้จะยก แปด ก็ยังมีกำลังนะนั้นแล้วห้ากับแปดจะมาบ่อยมากพร้อมกับศูนย์ มีศูนย์มีห้ามีแปด แจมทั้งวันนะแล้วทั้งวันเนี่ยนะครับมันก็จะมีเลขพวกนี้สลับดอกกันเข้ามากับหนึ่ง หก สอง นะสี่อะไรก็แล้วแต่นะคือเป็นตัวแจม แต่ประธานหลักเลยเนี่ย ศูนย์ ห้า แปด แล้ว สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยจะเลขเก้าเนี่ยจะมาบ่อยมาก เพราะเก้ามันเข้าแกนนะพอเก้ามันเข้าแกนเนี่ยมันก็จะมีพวกนี้แหละครับสลับไปสลับมาก็คือมีศูนย์มีเก้ามีห้ามีแปดสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะเช่นเอาเจ็ดมาแจมเอาหกมาแจมเอาสี่มาแจมเอาหนึ่งมาแจมนะครับเพราะนั้นแล้ว เลขที่จะได้ตังค์จริงๆก็คือ วิ่งหรือคำว่ารูดนะครับในห้องหวยนะคุณคุณวิ่งตัวเดียวพอเพราะถ้าคุณเอาจับคู่สองตัวปุ๊บโอกาสที่จะ เหมือนกับว่าจะเสียเงินน่ะจะมีมากขึ้นยิ่งถ้าคุณเอาสามตัวเลยเนี่ยนะครับนะมันก็จะยิ่งเสียเงินมากขึ้นเพราะว่ามันยิ่งจะยากขึ้นยากขึ้นนะครับยากขึ้นไปตามลำดับ นะแล้วถ้าเราไม่โลภมากนะ เราวิ่งตัวเดียวนะครับเพราะข้างบนมันจ่ายสามเท่าข้างล่างมันจ่ายสี่เท่านะครับเราแทงถึงว่าเราแทงสิบบาท นะเอาเลขแปดนะผมเอาเลขแปดเลขแปดข้างบนสิบบาทข้างล่างสิบบาท แทงหวยชื่อนี้ก็คือลาว เอส ดี อย่างเงี้ยเออฮานอยอ่า วี ไอ พี อย่างเงี้ยมันจะระบุชื่อไป นะแล้วบอกแอดมินไปนะครับ นะคุณก็จะ รอลุ้นเพราะว่าแอดมินจะเป็นคนบอกเลยว่า พอถึงเวลาออกเขาก็จะบอกมาว่าออกเลขอะไรถึงปั๊บออกถูกเราปุ๊บเขาจะโอนมาให้เราเลยเนี่ยครับที่ว่าเล่นแบบฉลาดเล่นแบบได้เงินใช้นะครับเล่นแบบได้เงินใช้ตอนนี้ทุกคนนะครับ กำลัง happy มากเลยนะฮะ happy มากเลยที่ตัวเลขที่ผมให้ทุกเช้าเนี่ยเข้าทั้งวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงถึงสองทุ่ม สามสิบกว่าหวยเข้าทั้งวันนะครับ คือคุณอยากจะเล่นหวยอะไรก็ได้นะครับคุณก็ถามแอดมินไปนะครับ นะเบอร์ของแอดมินนะครับที่จะดึงคุณเข้าไปในห้องหวยแทนผมเนี่ยนะเพราะของผมเต็มแล้วดึงไม่ได้เนี่ยนะครับก็คือ แอดมินชื่อน้องวันใหม่นะเขาเบอร์ของเขาที่จะให้เขาดึงให้เนี่ยโทรไปหาเขานะครับก็คือ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปด นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปด คนที่ add ผมมาแล้วเนี่ยแล้วผมยังไม่ได้รับ add นะครับยังไม่ได้ดึงเข้าห้องหวยยังไม่ได้ดึงเข้าไลน์ยังไม่ได้ตอบรับเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจหรือว่าน้อยใจนะครับว่าทำไมผมไม่รับ add ไม่รับอะไรเพราะมันเต็มครับภายในสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาเป็น ยี่สามสิบไลน์ที่ผมไม่ได้รับ add เลยเพราะว่า add ไม่เข้าครับกดรับแล้วมันไม่เข้า ผมกำลังให้ลูกสาวทำให้อยู่ก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่า ไลน์ Business นะมันก็จะไม่จำกัดลูกค้าอีกต่อไปนะครับก็จะสามารถรับได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับก็คืออ่าห้องไลน์เนี่ยไม่เต็มแล้วทีนี้นะก็จะ สามารถรับได้โดยไม่จำกัดเดี๋ยวเราจะทำ add ไลน์ขึ้นมานะครับแล้วจะดึงเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ อยากจะเข้าห้องหวยนะครับไม่ต้องโทรหาผมแล้วนะครับนะไม่ต้องโทรหาผมแล้วโทรหาแอดมินวันใหม่ได้เลยคือ ศูนย์ แปด สี่ เก เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปด นะครับ แล้วจะได้คุยกับแอดมินโดยตรงเลยว่าเล่นยังไงแทงยังไงจ่ายเท่าไหร่ นะหวยวันหนึ่งนะมีกี่หวย นะคุยกับเขาได้เลยทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับการเล่นเล่นหวยนะคุยได้ทุกเรื่องนะครับ นะโอเคนะครับก็เป็นที่เข้าใจและเคลียร์กันในเรื่องของ ไลน์ นะครับว่าทำไม Ajarn Kitti add ไลน์ไปแล้วไม่รับ add นะครับก็คือเต็มครับ <laughs> สามสี่ วันมาเนี่ยนะครับผมก็พยายามที่จะปรับแก้ผมแก้ไม่ได้มันเต็มครับมันเต็มมันเลยแก้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของหวยใหญ่ หวยใหญ่ก็คือวันที่สิบหกนะครับเนี่ย วันที่สิบหกมีนาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีดาวที่เข้าแกนอยู่นะครับมีดาวเข้าแกนอยู่ก็คือมีศูนย์กับเก้า อยู่ที่ราศีเมษนะครับกลุ่มเมริเดียนเลยแล้วก็จะมีดาวสาม หก เจ็ดนะครับสาม หก เจ็ดเนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรนะ เจ็ดเป็นเกษตรสามเป็นมหาอุดนะครับตั้งฉากกันอยู่แล้วลัคนาเวลาหวยออกเนี่ย นะก็ยังอยู่ราศีกรกฎก็เท่ากับว่ามันฉากเก้าสิบองศากันนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ามีตัวเนี้ยที่ อิทธิพลที่พอที่จะมาได้แล้วเลขสองเนี่ยจะอยู่ราศีสิงห์เนี่ย นำหน้าลัคนานะเป็นกระดุมพระ งั้นสองเป็นกระดุมพระและเป็นตนุรักษ์ด้วยนะครับ แล้วก็ ราหูเนี่ยเป็นลาภะ ราหูคือเลขแปดอยู่ในภพลาภะของลัคนะดังนั้นแล้วมันก็จะมีหลายตัวมากเลยที่ที่เป็นดาวเด่นนะครับมีเป็นเป็นดาวเด่นดังนั้นแล้วก็จะเชอโชว์หวยกระดานเลยแล้วกันนะโชว์หวยกระดานให้แฟนๆนะเอาไปแคปหน้าจอหรือก็เอาไปสลับคู่สลับดอกดูนะครับอันนี้นะอลองดูนะ แคปหน้าจอไว้เลยนะ ครับ นะเห็นไหมเห็นชัดไหมนะอ่าลองจับคู่ดูนะลองจับคู่ดู ที่ผมตีตารางเอาไว้เนี่ยก็คือสามารถเอามาจับคู่กันได้นะ อ่านะครับ โอเคนะ โอเคครับผม นะหวยกระดาน ก็เรียกว่ากระดานพิเภก <laughs> กระดานพระพิเภกนะครับ นะ แล้วถามว่า Ajarn Kitti คิดว่า เลขไหนมันสวย ผมคิดว่าลัคนาในลัคนาในระหว่างระหว่างเนี่ยนะครับมันมีสี่กลุ่มลัค นั้นแล้วนี่นะสี่เนี่ยมันจะมีหนึ่งตัวแล้วที่มานะครับมีดาวสี่หนึ่งตัวที่มา อังคารยังเป็นโคตรนวางอยู่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่สองเนี่ยสวย นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสองเนี่ยนะครับ นะ มันเข้ากฎของข้อเจ็ดก็คือสัตตเลขสองมันเป็นโภคานะครับ นะแล้วข้อสองเนี่ยหวยออกวันพุธกลางเดือนมีเลขสองเลขสามเลขสี่เห็นไหม อ่าแล้วเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองก็มีแปดมีสี่มีสองเห็นไหมข้อสามเห็นไหม อ่าแล้วข้อสี่หวยออกวันพุธนะหลักร้อยมีสามแปดหลักสิบมีสองสี่แปดหลักหน่วยมีแปดมีแปดอีกแล้วที่ผมบอกว่าแปดเป็นลาภะของลัคนาเวลาหวยออกนะเลขแปดมันเลยสวยนะเลขสี่ หวยออกวันพุธมีเลขสี่เพราะสี่กุมลักษ์สี่ก็น่าจะมีบทบาทสูงนะครับก็เท่ากับมีสามมีสี่นะ มีแปดมีสองนะนะครับ นะ เอ่อ เลขเก้าก็ยังอยู่ในแกนราศีนะ เลขเก้าก็ยังอยู่ในแกนราศีเมื่อเลขเก้าอยู่ในแกนราศีเนี่ยนะครับก็ถือว่า เก้าก็ยังทิ้งไม่ได้เกตทิ้งไม่ลงจริงๆแล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งนะครับโทรมาหาผมบอกว่า ก่อนที่คุณสรพงษ์ชาตรีจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับเขาฝันเห็น เหมือนกับว่ากุญแจรถหายนะกุญแจรถของเขาเนี่ยนะครับมันมีสองดอกนะครับแล้วห่วงมันก็คือกลมๆนะอ่าแล้วก็กลายเป็นว่ามันไปตรงกันกับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาก็คือเจ็ดสองศูนย์ นะแล้วเขาก็เลยโทรมาถามว่า ทะเบียนรถเจ็ดสองศูนย์ นะ แล้วก็กุญแจมันหายทะเบียนมอเตอร์ไซค์กุญแจมอเตอร์ไซค์มันหายเนี่ยมันจะออกเจ็ดสองศูนย์ไหมอาจารย์ผมก็บอกว่าสองมีสิทธิ์ศูนย์มีสิทธิ์เจ็ดมันก็เป็นเกษตรก็ยังมามาได้อยู่นะก็ลองดูแล้วกันนะ ไม่นานเลย นะอีกประมาณ สี่ห้า วันต่อมาคุณสรพงษ์ชาตรีเสียชีวิตอายุเจ็ดสิบสอง นะ <laughs> กลายเป็นไอ้เจ็ดสองศูนย์นะตรงทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าเนี่ยนะเขาบอกว่าเจ็ดสองศูนย์กลายเป็นอั้นไปแล้วเพราะว่า เป็นเลขอั้นของสรพงษ์เสียชีวิตเออก็เลยไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่านะเจ็ดสองศูนย์แต่ถ้าสองศูนย์ถามผมนะสองศูนย์มีสิทธิ์ได้อยู่นะครับสองศูนย์มีสิทธิ์ได้อยู่ เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าสองเป็นกระดุมพระของลัคนาเวลาหวยออกและเป็นตนุลักษ์แล้วสองเนี่ยนะเข้าข้อเจ็ดสัตตเลขเนี่ยมันเป็นนะเป็นโภคานั้นสองนี่ก็สวยนะครับก็เลยมีตัวเลขที่น่าสนใจคือมีสี่มีสองนะมีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดนะ อ่า ถ้าถามผมนะผมก็บอกว่าผมชอบนะก็คือ เก้าสองสองเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ที่ผมชอบนะเนี่ยผมชอบมี เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสองสองเก้า นะอ่าเนี่ยนะครับ และไอ้เลขที่ผมคิดว่ามันน่าจะเบิ้ลก็คือน่าจะมีสี่สี่เพราะว่ามันออก วันโกนวันพระวันโกนเนี่ยมันมีเบิ้ลมีหามนะที่บอกว่ากลัวว่าสี่มันจะเบิ้ลมันจะหามไหมนะอ่าน่าสนใจนะค่ะ นะ น่าสนใจมากเลยอาจจะเป็นแปด สี่แปดนะสี่เก้าสอง สี่เก้าสี่อย่างเงี้ยมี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 สิทธิ์เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าเราไม่โลภมากนะเราเอาแค่สองตัวนะ ตัวเลขที่ผมชอบจริงๆเนี่ยก็คือ เก้าสองสองเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะมีสองตัวเนี่ยที่ผมชอบนะครับแล้วก็ลองเอาหวยกระดานเนี่ยนะครับไปลองจับดูนะหวยกระดานเนี่ยนะครับก็คืออันนี้นะครับ หลายคนชอบมากเลยนะเอาหวยกระดานไปจับดูแล้วกันนะลองจับดูนะครับอ่านะโอเคนะ ก็เราออกเทปโค้งสุดท้าย นะครับไม่มีอะไรจะจะจะบอกมากไปกว่านี้ก็คือ ไลน์ของผมมันเต็มพอไลน์เต็มเนี่ยนะครับโทรหาแอดมินวันใหม่นะครับโทรหาแอดมินนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปด เดี๋ยวเขาจะดึงเข้าห้องหวยให้แล้วก็ไหนๆก็เป็นแอดมินเนี่ยคุณคุยถามได้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการแทงหวยนะครับไม่เข้าใจยังไงเล่นไม่เป็นยังไงสอนให้เล่นหน่อยยังไงเนี่ยนะครับเพราะว่าคุณไม่เคยเล่นเนี่ย คุณก็อาจจะกลัวเพราะว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยถามเขาได้หมดทุกอย่างก็ดีเหมือนกันนะครับก็จะได้สอนให้นะครับ ของผมนี่นะครับถ้าจะโทรหาผมก็คือโทรหาดูดวงก็คือ เบอร์เบอร์เดิมนะอ่านะศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้าเนี่ยมันเป็นเบอร์เดิมของผมเนี่ยก็คือโทรมาดูดวงทำดวงพิเศษสงครามตอนนี้มีหลายคนเลยที่มีปัญหาชีวิตอย่างแรงนะครับต้องใช้ยาแรง ก็เลยต้องทำดวงพิเศษสงครามที่มียันยี่สิบเจ็ดเลิกแก้ดาวลูกพิษนะครับ นะหลายคนก็โทรมาถามว่าดวงพิเศษสงครามคืออะไรนะครับก็อธิบายไปถ้า ยืดยาวแล้วก็ได้ลูกค้าหลายคนเลยที่เขามีปัญหาแล้วเขาไม่สามารถจะแก้ได้เพราะมันเป็นซ้ำซากมาตลอดชีวิตเขาทำอะไรก็เจ๊ง นะ นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสียนะเวลามีเงินก็มีเวลาไม่มีเงินขึ้นมาก็แทบจะไม่มีข้าวจะกินนะครับก็ทำไมเป็นอย่างนี้อายุก็เยอะแล้วเนี่ยไม่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับ นะก็เพราะว่าดวงมันมีปัญหาเรื่องดาวการงานกับการเงินไม่แข็งแรงนั่นเองนะครับพอดาวการงานการเงินไม่แข็งแรงเราก็จำเป็นจะต้องเสริมดวงชะตาด้วยการเติมดาวเข้าไปในมหาจักรีโลกศาสตร์ แล้วเวลาที่มันมีดาวลูกพิษที่ทำร้าย ดวงชะตาของเราเราก็ต้องใช้ยันยี่สิบเจ็ดเลิกเข้าไปเปลี่ยนกลับร้ายเป็นดีนะครับตัวนี้ทำยากมากนะครับก็คือต้องเขียนยันขึ้นมานะครับนะเพื่อกำจัดลูกพิษแล้วยังต้องเติมดาวเข้าไปนะครับในมหาจักรีโลกศาสตร์เพื่อเสริมดวงชะตาและยังต้องทำการล้างดวงชะตาด้วยตำรากลับชะตาของรัชกาลที่สี่สวดมนต์กันเป็นหลายชั่วโมงเลยครับนะครับแล้วทำพิธีนะครับนะทำพิธีกัน เนิ่นนานพอสมควรนะครับ หลังจากที่เราเขียนดวงเสร็จล้างดวงชะตาเสร็จเสริมดวงเสร็จทำยันยี่สิบเจ็ดเลิกเสร็จสวดมนต์เพื่อกลับชะตาเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงจะเสร็จพิธีนะครับทำดวงหนึ่งนี่เหนื่อยเลยนะครับไม่ใช่ว่าทำดวงหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ถ้าหากว่าคุณเอาให้กับที่อื่นทำเนี่ยก็อาจจะง่ายๆก็คือผูกดวงชะตาเสร็จนะครับแล้วก็เอายันอิติปิโสรัตนมาลาย่างตามม้าห้าสิบหกตาครอบลงไปนะครับแล้วก็ทำเป็น เขาเรียกว่า สำเร็จรูปอะนะฮะก็มีดวงเทวดามียอดมีฉัตรเสร็จเรียบร้อยเลยอันนั้นก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ความเชื่อนะครับอยู่ที่ความเชื่อแต่ถ้ามาหาผมนี่นะครับก็คือ ของผมเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่มี มหาจักรีโลกศาสตร์แล้วก็ยันยี่สิบเจ็ดเลิกนะครับแล้วก็จะดูดวงนะครับจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะครับจะซื้อวัตถุมงคลนะครับเช่นบอกว่าซื้อหวยไม่ถูกเลยเฉียดไปเฉียดมาก็ซื้อเทพแห่งการพนันนะครับซื้อวัตถุมงคลนะก็คือเทพแห่งการพนันโกจีจ่อนะแล้วก็มีต่อเงินต่อทองนะมีเทียนชัยนะมีเทียนชัย นะครับมีเทียนชัยอันนี้เอาไว้จุดสวดมนต์บูชาพระนะครับขอสิ่งใดได้สำเร็จสมความมาปรารถนาในสิ่งนั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยในการสวดมนต์นะครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณทำดวงพิเศษสงครามแล้วนะคุณมีเทียนชัยมหาเกตอันนี้เนี่ยนะครับจุดแล้วสวดมนต์ไปด้วยนี่นะครับขอปั๊บได้ปุ๊บเลยนะครับอันนี้ก็คือทำมายี่สิบกว่าปีแล้วนี่นะครับก็ ศักดิ์สิทธิ์มากครับนะแล้วก็ยังมี วัตถุมงคลอีกเยอะแยะเลยครับนะครับ นะบางคนก็บอกว่ามีถูกฟ้องร้องคดีความนะก็ใช้ผานไถพลิกชีวิตนะเอาผานพลิกชีวิตนะครับก็ไม้ลอดคุกนะอันนี้เอาไปใช้ก็จะนะก็จะกลับร้ายเป็นดีได้เช่นเดียวกันมีเยอะครับนะติดต่อได้ผมเลยติดต่อผมมาได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า ของผมไม่ได้ขายหวยนะครับนะเราสร้างห้องหวยขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะ ได้มีเขาเรียกว่าเงินค่ากับข้าวในแต่ละวันนะ ถ้าคุณแทงตัวเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับผมให้ทุกเช้านะผมให้ทุกเช้าก็คือตัวรูดสามตัวนะเอามาสลับเล่นกันทั้งวันเนี่ยนะคุณแทงทุกวันเนี่ยนะแทงตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยนะถ้าคุณแทงได้ตังค์แล้วให้เลิกนะครับอย่าโลภมากเดี๋ยวจะขาดทุนนะครับ นะเพราะว่ายังไงยังไงเจ้ามือเขามีเก้าสิบเก้าประตูเรามีประตูเดียวที่ถูกดังนั้นเราวิ่งตัวเดียวเนี่ยนะครับ มีโอกาสมากกว่าจะวิ่งสองตัวหรือวิ่งสามตัวถ้าสามตัวเนี่ยยิ่งน้อยใหญ่เลยนะครับโอกาสโดนกินมีเยอะมากนะครับนั่นแล้วผมทำขึ้นมาก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้โควิดมาสามปีเนี่ยนะครับตกงานกันไปก็เยอะทำงานก็ไม่ได้นะนายจ้างก็ไม่จ้างไล่เราออกอีกนะครับไม่มีรายได้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอา ตรงเนี้ยนะครับเอามาเล่นประทังไปก่อนนะครับนะ เพราะโครงการที่ผมช่วยอันนี้ก็คือโครงการที่จะช่วยให้คนลำบากคนยากจนพวกแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยที่ขายไม่ดีเนี่ยก็ได้มีเงินใช้บ้างนะครับ นะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันในยามยากนะครับ นะของผมเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าผมทำดวงสงครามดูดวงนะครับขายวัตถุมงคลนะจะซื้อหวยติดต่อแอดมินได้เลยครับผมไม่เกี่ยวนะครับนะมันมันคนละอย่างกันนะครับนะเพียงแต่ว่าที่ผมมีรายได้เนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือทำ YouTube เพราะนั้นแล้ว <coughs> ถ้าเห็นว่าของผมเนี่ยนะครับ นะเป็นประโยชน์ต่อแฟนคลับนะและแฟนคลับก็ได้ประโยชน์จากตัวผมเนี่ย ก็ ข้อที่หนึ่งดูให้จบนะครับดูให้จบ ถ้าคุณดูจบผมจะได้ตังค์ ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามผมจะได้ตังค์นะครับเพราะว่ายอดชมของผู้รับชมยอดวิวก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะทำให้ผมเนี่ยสามารถทำ YouTube แล้วประสบความสำเร็จและได้ตังค์นะครับแต่ถ้าหากว่ามีคนดูน้อย ไม่มีคนแชร์เลยนะครับแล้วก็ไม่มีคนติดตามเลยเนี่ยผมก็จะไม่ได้ตังค์นะครับนั้นแล้วถ้ารักผมชอบผมนะครับนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด Subscribe กดกระดิ่งและดูให้จบนะครับแค่นี้ผมก็พอใจแล้วครับนะแล้วก็ผมก็จะได้มีอ่าเขาเรียกว่า กำลังใจในการที่จะหาตัวเลขมงคลให้ทุกวันนะเป็นงานหนักพอสมควรนะครับที่ผมจะต้องปลุกดวงทุกเช้าให้ตัวเลขทุกวันนะครับเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับได้มีกินมีอยู่มีใช้ไม่แล้วไม่ยากจนไม่ลำบากนะครับนะ ห้องหวยของผมเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าสมาชิก วี ไอ พี ไม่ต้องไปเข้า วี ไอ พี เสียคนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเลขเด็ดของหวยใหญ่ในทุกๆสิบห้าวันไม่มีครับฟรีทุกอย่าง เข้าก็ฟรีเอาตัวเลขก็ฟรี ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ของคุณจะช่วยผมก็คือดูจนจบนะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมแค่นี้ผมก็ขอบคุณแล้วครับนะ แล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขซื้อตัวเลขบนหวยกระดานนะครับมาช่วยครั้งหนึ่งนะซื้อตัวเลขบนหวยกระดาน แค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วครับนะครับโอเคนะหนึ่งสองสามโอเค <laughs> ครับนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับนะจะเข้าไลน์ก็เข้าห้องหวยติดต่อแอดมินนะครับเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ หก สอง แปดแอดมินชื่อน้องวันใหม่นะโอเคครับสวัสดีครับ โชคดีนะครับโชคดีโชคดี